วานนี้เวลา 19:14 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังอาคาร Bangkok Thonburi Hall มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประจำปีการศึกษา 2567 ในการนี้พระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 7 คน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี รวมจำนวน 2,595 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า บัณฑิตทั้งหลายเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วควรฝึกฝนพัฒนาตนให้เกิดทักษะการทำงานอย่างมีความสุข สามารถบูรณาการความรู้ให้สอดคล้องกับสภาพสังคม สิ่งแวดล้อม สู่ทิศทางการพัฒนาประเทศ และสามารถเข้าถึงตลาดแรงงาน มีความกล้าหาญ เอาชนะความกลัว หรือสถานการณ์ที่มีความกดดัน มีวินัยต่อตนเอง และรู้นำหลักไตรสิกขามาดำเนินชีวิตแบบบูรณาการอันได้แก่ 1. ศีล เป็นหลักการพัฒนาความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมทางสังคม 2. สมาธิ เป็นหลักการพัฒนาจิตใจให้มีสมรรถภาพและประสิทธิภาพในการคิดพิจารณา 3. ปัญญา เป็นหลักการพัฒนาความรู้ความเข้าใจ รู้จักสิ่งทั้งหลาย และสามารถแยกแยะวิเคราะห์ สืบหาสาเหตุในสิ่งนั้นได้ชัดแจ้ง หากปฏิบัติได้ดังนี้แล้ว จะทำให้บรรลุถึงความสำเร็จต่อไปได้